สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้นะครับ Motivation Podcast ก็มีหนังสือมาให้พี่ๆเลือกว่าอยากจะอ่านเล่มไหนเป็นพิเศษไหมนะครับ เล่มนี้นะครับก็ชื่อนะคุณทำได้นะครับของนโปเลียนฮิลถ้าใครอยากจะให้อ่านหนังสือเล่มนี้ ก็พิมพ์คำว่าคุณทำได้นโปเลียนฮิลมานะครับ แล้วก็หรือใครอยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ เศรษฐีสอนรวยนะครับ อันนี้ก็เป็นเล่มที่เจ๋งมากๆนะครับ ก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับว่าเศรษฐีสอนรวย ส่วนใครอยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้ของโรเบิร์ตคิโยซากินะ ซึ่งปกติเราก็จะอ่านแต่พ่อรวยสอนลูกใช่ไหม แต่อันนี้มันจะเป็นพ่อรวยสอนลูกฉบับมหาวิทยาลัยนะครับ คือในเรื่องของทำไมคนรวยยิ่งรวยขึ้นนะ ใครอยากได้เล่มนี้ก็พิมพ์มาแล้วกันนะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับก็เป็นหนังสืออีกแบบหนึ่งครับ ฝึกสมองไม่ให้ทุกข์นะครับ อันนี้ก็เป็นเล่มที่ดี มันจะเป็นในเชิงจิตวิทยานะครับ ถ้าเล่มนี้ก็เป็นจิตวิทยาครับ จะเป็นการฝึกพูดแบบเดลคาร์เนกีนะ เดลคาร์เนกีเขาเชี่ยวชาญเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องการฝึกพูดต่างๆ เยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในการพูด การสร้างสายสัมพันธ์กับผู้คน นอกจากจอห์นซีแม็กเวลแล้ว เดลคาร์เนกีก็ดังนะครับ ถ้าเป็นเรื่องการฝึกพูดอ่ะสำหรับใครที่อยากฝึกพูด หรือใครชอบแบบมาแล้วครับ จิตมหาสมบัติพิชิตทุกอย่างที่ขวางหน้า เออ คุณชอบแบบไหนนะ ก็เลือกดูได้นะครับ ใครอยากให้แบบอ่านเล่มไหนในอาทิตย์นี้นะ โหวตมาได้นะครับ ปกติโอป้าก็จะหยิบเล่มนู้นเล่มนี้ที่มันใกล้ตัวป้ามาอ่านนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากอ่านเล่มไหนเป็นพิเศษในหกเล่มนี้นะครับ ก็สามารถแจ้งมาได้ ปกติจะหยิบหยิบหยิบนะครับ เออ แต่ว่าเผื่อบางท่านอยากจะได้เล่มไหนพิเศษ ยังไงก็โหวตกันมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ อ่า เอาให้ดูอีกครั้ง อ่า ใครอยากได้เล่มไหนพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเอามาให้เลือกอีกนะครับ ปกติโอป้าหยิบเล่มไหนได้นะครับ ก็เอามาเล่าให้คุณฟังนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเล่มที่อ่านแล้วนะครับ แล้วอีกอย่างโอป้าเป็นคนที่รักษาหนังสือด้วยนะครับ หนังสือคือแบบไม่มีขงไม่มีขีดไม่มีขาดนะครับ <laughs> ยกเว้นเล่มนี้เดี๋ยวให้ดูนะ ยกเว้นเล่มนี้นะครับ ยกเว้นเล่มนี้ขาดอย่างแรงนะครับ เพราะว่าเล่มนี้มันมันบางจริงๆนะ เป็นเล่มของ T. Harv Eker เดี๋ยววันหลังจะอ่านให้ฟังทุกคนน่าจะชอบ เพราะเล่มนี้แหละที่ทำให้โอป้าได้ทะลุเงินล้านนะครับ โอ้โห อ่านแม่งจนขาด คืออ่านหลายรอบมากนะ หนังสือแต่ละเล่มจะอ่านประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบนะครับ ก็บางเล่มก็ขีดเขียน บางเล่มก็ไม่ได้ขีดเขียนนะครับ แต่บางเล่มเนี่ยมันมันอ่อนแอนะ แบบกามันอ่อนแอนะครับ เล่มนี้เดี๋ยววันหลังอ่านให้ฟัง อุ้ยนะครับ เล่มนี้ดีมากๆเลยนะครับ เป็นเล่มที่ไม่ได้มีขายข้างนอกนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นของ T. Harv Eker นะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันหลังอ่านเล่มนี้ให้ฟังเล่มนี้ดีๆ ถ้าเกิดว่าพี่ๆเก็ตนะ โอ้โห รวยได้เร็วๆเลย ตอนที่โอป้านะครับ จะสร้างเงินล้านบาทแรกนะครับ ก็นี่แหละครับ อ่านไอ้ตัวหนังสือเล่มนี้ เดี๋ยววันหลังอ่านให้ฟังนะ มันจะ เอ่อ ไม่ได้หนามากครับ อ่านแป๊บเดียวก็จบนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือ T. Harv เนี่ยสรุปมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันหลังอ่านให้ฟังดูสภาพเละเทะมากนะ แต่เล่มอื่นๆก็จะใหม่กิ๊กนะครับ อ่า คือเป็นคนที่รักษามากเลยนะครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นใครอยากได้เล่มไหนกดกันมาใต้คอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ